นี่ครับ แปลง 17 ไร่ของทิดดำ ครับ ควักดินขึ้นมาดูนี่ ดินดำปี๋ นี่ครับเทนเดอร์ ผลจากการใช้เทนเดอร์ นอกจากไปสลายตอซังฟางข้าว ข้าวดีดแล้วครับเนี่ย มันจะสามารถปรับปรุงดินด้วยนะครับ ที่ลอยอยู่ด้านหน้านี่เป็นขี้ลีบนะครับ เดี๋ยวจะลองขับขึ้นไปดูข้างบนนะครับ